กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี คือ ห้ามประพฤติผิดในกาม เป็นการเข้าใจโดยทั่วไป แต่จริงๆ แล้วมีความหมายมากกว่านั้น เพราะการประพฤติผิดในกาม สามารถแบ่งได้ 3 ลักษณะ คือ 1. ตนไม่มีคู่ครอง แต่ไปมีเพศสัมพันธ์กับคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว แบบนี้เรียกว่าเป็นชู้ 2. ตนมีคู่ครองอยู่ แต่นอกใจไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้อื่น เรียกว่ามีชู้ 3. ตนไม่มีคู่ครอง แต่มีพ่อแม่หรือผู้ปกครองดูแลอยู่ และไปมีเพศสัมพันธ์กันด้วยความยินดี ถือว่าบาป เช่น นักศึกษาที่มีเพศสัมพันธ์ด้วยความเต็มใจ ลักลอบกันทำ โดยที่พ่อแม่ไม่รู้
ถือว่าไม่ควร เพราะผิดตามหลักวัฒนธรรมของสังคมไทย
และจะผิดแค่ไหน ต้องมาดูองค์ประกอบแห่งศีล ซึ่งมี 4 ข้อ คือ 1. ชายหรือหญิงที่ต้องห้าม คือชายหรือหญิงที่มีสามีหรือภรรยาอยู่แล้ว 2. มีจิตคิดจะเสพกับบุคคลนั้น 3. มีความพยายามในการเสพ 4. ยังอวัยวะเพศให้ถึงกัน ถ้าทำครบทั้ง 4 ข้อ จะถือว่าศีลขาด โทษหนักเบาของการประพฤติผิดในกาม ขึ้นอยู่กับความดีของผู้ถูกละเมิด ความแรงของกิเลส และความพยายามในการทำ ความดีของผู้ถูกละเมิด สามารถยกตัวอย่างได้คือ บุคคลนั้นเป็นผู้ประพฤติดี รักษาศีลบริสุทธิ์ หรือว่ามีผู้ปกครองที่ยังคอยดูแลอยู่ เป็นต้น 2. ความแรงของกิเลส คือ ความต้องการหรืออารมณ์ทางเพศ มีมากน้อยแค่ไหน 3. ความพยายามในการทำ เช่น การหอมแก้ม การจูบ ไปจนถึงการร่วมเพศ ข้อกำหนดทุกข้อจึงถูกกำหนดไว้ เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้เราไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต